สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนกันเรื่อง สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา โดย Teacher ศิริลักษณ์ ปั้นงามวงศ์นะคะ เช่นเคยนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกัน เราต้องมาทำลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองมีทั้งหมด 4 ข้อ Teacher ให้เวลานักเรียนทำทั้งหมด 5 นาทีนะคะ แล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมๆกันค่ะ เฉลยลับสมองข้อที่ 1 กบจัดอยู่ในสัตว์ประเภทใด จัดอยู่ในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ข้อที่ 2 ตุ่นปากเป็ดจัดเป็นสัตว์ประเภทใด คือ จัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ฉลาม จัดเป็นสัตว์ประเภทใด จัดอยู่ในกลุ่มปลาค่ะ ข้อที่ 4 จระเข้จัดเป็นสัตว์ประเภทใด จัดอยู่ในสัตว์ประเภท สัตว์เลื้อยคลานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกทุกข้อกันไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สัตว์มีกระดูกสันหลัง อย่างแรกเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังคืออะไร คือสัตว์ที่มีแกนกลางลำตัวนั่นเองค่ะ ใครคิดภาพแกนกลางลำตัวไม่ออกให้นักเรียนจับไปที่ด้านหลังนะคะ และลูบไปทางกระดูกสันหลังของเราที่อยู่ตรงกลางเลย นั่นคือกระดูกสันหลังนะคะเด็กๆ สัตว์มีกระดูกสันหลังจำพวกปลา ก็มีแกนกลางลำตัวเช่นเดียวกับเราค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะของสัตว์จำพวกปลา ปลาจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ เช่น น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มค่ะ ปลานะคะเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ สัตว์เลือดเย็นคืออะไร เป็นสัตว์ที่ปรับเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ ไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ อุณหภูมิร่างกายไม่คงที่ หายใจด้วยเหงือกนะคะ และมีกระดูกสันหลังค่ะ เด็กๆเห็นกระดูกสันหลังไหมเอ่ย เดี๋ยว Teacher จะวงให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่ากระดูกสันหลังค่ะ จะเชื่อมต่อนะคะ ตั้งแต่ส่วนหัวยาวไปถึงหางเลยค่ะ กระดูกสันหลังนะคะ จะทำหน้าที่ในการเป็นส่วนที่ใช้ค้ำจุนร่างกายนะคะ ให้สามารถทรงตัวอยู่ได้ หรือให้มีลักษณะเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เช่น ถ้าเราไม่มีกระดูกสันหลัง เราจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ หรือไม่สามารถเดินได้นั่นเองค่ะ ปลานะคะสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ด้วยครีบ และกล้ามเนื้อของลำตัวค่ะ บางชนิดมีเกล็ดปกคลุมทั่วตัว บางชนิดไม่มีเกล็ดปกคลุมนะคะ แต่มีเมือกค่ะ เมือกนะคะจะมีลักษณะเป็นลื่นๆค่ะ หรือมีแผ่นกระดูก ปลานะคะมีหัวใจ2ห้องค่ะ และมีขากรรไกรค่ะ เรามาดูหัวใจและระบบเลือดของปลากันนะคะ ปลามีเหงือกหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ช่วยในการลำเลียงสาร หัวใจของปลานะคะมีทั้งหมด 2 ห้องค่ะ ห้องบนเรียกว่าเอเทรียมนะคะ ห้องล่างเรียกว่าเวนทริเคิลค่ะ โดยหัวใจห้องบนนะคะ รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำค่ะ ที่มาจากเนื้อเยื่อ หรือมาจากร่างกายของตัวปลานะคะ แล้วสูบฉีดไปยังเหงือกค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สที่หลอดเลือดฝอยนะคะที่เหงือก แล้วเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงจากบริเวณเหงือกนะคะ จะไหลไปยังหลอดเลือดฝอยที่อวัยวะค่ะ หรือไปแทนส่วนของเลือดของ body นั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มปลานะคะ สามารถแบ่งกลุ่มทางอนุกรมวิธานของปลาได้เป็นชั้นใหญ่ๆได้ 5 กลุ่มนะคะ ดังนี้ กลุ่มที่1นะคะจะเป็นปลาไม่มีขากรรไกรค่ะ มีทั้งหมด 2 ชนิดได้แก่ 1 นะคะ hagfish นะคะรูปจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ 2 ค่ะ ปลาแลมเพรย์รูปจะอยู่ทางขวามือนะคะ กระดูกขากรรไกรนะคะ ก็คือกระดูกที่ใช้สำหรับอ้าปากแล้วก็ปิดปากนะคะ แต่นักเรียนเห็นไหมคะว่าสัตว์ 2 ชนิดนี้ จะมีลักษณะปากเป็นวงกลม แล้วก็มีฟันล้อมรอบเลย ไว้สำหรับเกาะติดกับอาหารนะคะ หรือเหยื่อนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะว่าขากรรไกรของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนเอามือจับไปที่คางค่ะ แล้วลากจนไปถึงหูนะคะ กระดูกชิ้นนี้เรียกว่ากระดูกขากรรไกรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 2 ค่ะ ปลากระดูกอ่อนนะคะ ปลากระดูกอ่อนเป็นชั้นของปลาจำพวกหนึ่งนะคะ ซึ่งมีโครงสร้างของกระดูกประกอบไปด้วยเซลล์ของกระดูกอ่อนอย่างเดียวเลยค่ะ จะได้แก่ ปลากระเบนค่ะ ปลากระเบนทั้งกระเบนน้ำจืดและกระเบนน้ำเค็มเลยนะคะ เป็นปลากระดูกอ่อนหมดเลย 2 ฉลามค่ะ ฉลามทุกชนิด รวมทั้งฉลามวาฬนะคะ ที่มีลักษณะตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นปลากระดูกอ่อนเช่นเดียวกันค่ะ 3 นะคะ ปลากระดูกแข็งค่ะ Bony Fish นะคะ คือปลาอื่นๆนะคะที่เหลือจากทั้งหมดค่ะ ปลากระดูกแข็งเป็นปลาส่วนใหญ่ของโลกนะคะ พบในปัจจุบันนะคะประมาณ 21,000 ชนิดค่ะ เช่น ปลาดุก ปลาช่อน ปลานิลนะคะ แม้กระทั่งม้าน้ำนะคะ ก็ยังจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภท ปลากระดูกแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไป 4 นะคะ ปลาครีบเป็นพู่ค่ะ คือปลาที่มีครีบต่างๆนะคะ เป็นพู่หรือเป็นกลีบ ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะ หรือเคลื่อนที่ใต้น้ำเหมือนเดินค่ะ ได้แก่ปลาซีลาแคนต์ปลาปอด เป็นต้นค่ะ สุดท้ายนะคะ 5 ค่ะ ปลามีเกราะค่ะ เป็นปลาในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ถือเป็นบรรพบุรุษของปลาทั้งหมด ปัจจุบันสูญพันธุ์หมดแล้วนะคะ มีเกล็ดหนาหุ้มตัวตลอดลำตัวค่ะ เหมือนกับชุดเกราะเลย ปลาชนิดนี้มีชื่อว่า Dunkleosteus นั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เราก็มาสรุปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปลานะคะเป็นสัตว์เลือดเย็น สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายนะคะ ตามสิ่งแวดล้อมได้ หายใจด้วยเหงือกค่ะ มีหัวใจสูบฉีดโลหิตนะคะ หัวใจมีทั้งหมด 2 ห้องนั่นเองค่ะ มีครีบนะคะช่วยในการว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีเส้นข้างลำตัวใช้สำหรับรับความรู้สึกค่ะ อาศัยอยู่ในทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะ มีก้างเป็นกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือแกนกลางลำตัวที่เราเรียนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคาบเรียนวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปค่ะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ จงตอบคำถามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับคาบเรียนวิทยาศาสตร์ในวันนี้ ก่อนที่เราจะจากกันไป teacher มีคลิปวิดีโอสำหรับการดูแลตนเองนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ Goodbye ค่ะ
เชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวสิ่งของต่างๆ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก ลูกบิด ประตู ได้นานหลายวัน หากไม่มีการทำความสะอาด และมีผู้ใช้มือสัมผัสสิ่งของนั้นนำมาแตะบริเวณหน้า หรือหยิบอาหารเข้าปาก ก็สามารถติดเชื้อไวรัสได้ เราจึงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิว สิ่งของที่อาจมีเชื้อไวรัสโควิด -19 ติดอยู่หมั่นล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางกาย อย่างน้อย 1-2 เมตร แต่การใช้ชีวิตประจำวันของคนกลุ่มหนึ่ง ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสัมผัสได้สำหรับผู้พิการทางสายตาก่อนออกจากบ้าน จึงต้องล้างไม้เท้า ล้างมือ พกแอลกอฮอล์เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวเสมอ สวมหน้ากากผ้าเย็บพิเศษที่มีกระดุมติดอยู่บนมุมขวา เพื่อให้สัมผัสแล้วรู้ว่าฝั่งที่มีกระดุมคือด้านนอก การใช้ลิฟต์ ผู้พิการทางสายตาจำเป็นต้องใช้นิ้วสัมผัสปุ่มเพื่อเลือกชั้น
ชั้นหนึ่งลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ ชั้นหนึ่งถึงแล้วค่ะ
เมื่อออกจากลิฟต์จึงควรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์บีบในปริมาณที่เพียงพอ สามารถลูบทั่วมือทั้งสองข้าง ทั้งหน้ามือ หลังมือ รวมถึงบริเวณข้อมือ
ยืนรอตรงนี้ก่อนนะคะ
คนทั่วไปสามารถช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาได้ด้วยการอาสากดลิฟต์ช่วยบอกทิศทาง หรือรักษาระยะห่างจากผู้พิการทางสายตา
รถไฟฟ้ามาแล้ว ให้ฉันช่วยพาเข้าไปด้านในนะคะ นั่งตรงนี้ได้ค่ะ
น่ารักจัง มีน้ำใจช่วยเหลือคนตาบอด
วันนี้รู้สึกดีจัง มีคนใจดีช่วยเหลือเรา ถ้ามีคนช่วยอย่างนี้ทุกวันก็ดีสิ เราจะได้สะอาดปลอดเชื้อโควิด-19
วันนี้รู้สึกดีจัง ได้ช่วยเหลือคนที่มองไม่เห็น เราสะอาดปลอดโควิดแล้ว พวกเขาก็ควรสะอาดปลอดภัยเหมือนๆกัน
ดูแลตัวเองเป็นเบื้องต้น สังคมช่วยเอื้อเฟื้อ เพื่อเราทุกคนปลอดภัยโควิด-19